ป๊าด เห็ด เห็ด เห็ดพี่น้อง เห็ดพี่น้อง เห็ด ป๊าด เห็ดพี่น้อง เห็ดออกหลาย เห็ดออกหลาย ป๊าด เห็ดตามไอ้ อันนี้มันเป็นป่าที่ว่าไอ้
มันอุดมสมบูรณ์แล้วเห็ดอ่ะ
เออ อุดมสมบูรณ์ ถ้าเห็ดออก มันอุดมสมบูรณ์ในป่าเฮา
อุดมสมบูรณ์แล้ว แม่นเบิด มีแต่เห็ดเปียไทยแน่น่ะ ปลาเห็นบ่ล่ะ นั่นเห็ดอ่ะ แม่นเบิด
นี่ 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 เห็ด เห็ด บ่หาได้ไปเก็บไกลดอก
บ่ได้ไปเก็บไกลดอก เออ สาวเห็ด
นี่ละอันวิถีชีวิตของชุมชนไทเฮา
มีฮอดมดแดง
เออ มดแดง มดแดงก็หลาย จักหน่อยก็มาสู่ไข่มดแดงนี่บัด หลาย นี่คือเพิ่นมาพัฒนาวัดอ่างทองคีรีวัน บ้านหนองลาน หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ
มาเอาทำไมเดี๋ยวกองอยู่เห็ดอ่ะ
พุ่น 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 พุ่น
ฮะ อันดอกน้อยก็มีดิล่ะ
เพิ่นก็อีกด้าน อีกอันหมู่หนึ่งเพิ่นไปตัดอยู่ไอ้หนองกกคา เพราะเพิ่นก็บ่หลายดอกอยู่พุ่น เพิ่นก็สิมาสมทบร่วมกัน นี่ก็ถนนบ่ได้มาบูรณะ มันคือขึ้นไปทั้งกุฏิน้อยทั้งเทิง อันนี้ก็กุฏิพระเพิ่นอยู่ <laughs> เออ แม่น <laughs> ศาลาการเปรียญ
อ่างกลางในทางใน จัดงานลงไปบัด
แม่น แม่น อันนี้พ่อรัฐ พ่อรัฐแสงดี นามสกุลเพิ่นก็ม่วนม่วนนี่แสงดี พุ่น พ่อเคนจันทร์ศรีบุตรดา แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ทางอำเภอนากลางพุ่นเด้ เพิ่นมาอยู่นี่บ่อนตำรวจอันยิงเด็กน้อยพุ่นละ นี่ๆๆ ของพ่อเคนจันทร์ศรีบุตรดาเนี่ย เพิ่นก็อยู่นากลาง อำเภอนาวังพุ่นเด้ล่ะ นากลางนาวังพุ่น เพิ่นย้ายมาอยู่นี่ นั่นละ เออ เราก็เสียใจนำอยู่ ขอฝากพี่ฝากน้องทั้งพุ่นแน่ เพราะว่าก็เสียใจนำอยู่ เออ เสียใจนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บ่คาดคิด แต่ว่าแต่เฮาก็รับบ่ได้เด้ รับบ่ได้ไปฆ่าเด็กน้อย โอ้ ใน สภ. ต่างๆ ก็ตรวจสอบแหน่เด้อครับเด้อ ในคลิปนี้ก็ได้ตรวจสอบว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะ มีการติดว่านติดยามาบ่ ค่อยมาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เออ นี่คลิปนี้ก็ขอฝากนำแน่ทั้ง อยากได้แต่เงินเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันคันจับได้อัน 800 เมตรจังซี่ มันลง 50 เมตร 80 เมตร เออ ดีใจหลายเด้บัดนี้ เออ นี่ล่ะพี่น้องประชาชนเขาฮู้จักเบิด แต่ว่าเขาบ่เว้าซื่อๆ
มีแต่ยานายนั่นล่ะ
เออ มีแต่ยานาย แต่ว่าเขาฮู้จักอยู่เด้ พี่น้องชาวบ้าน ขนาดบ้านนอกไทเฮาเด้น่ะ เออ แต่ว่าเขาเว้าบ่ได้ซื่อๆ เออ
จักหน่อยมันสิยิงกันในสภา
เออ เออ
เออ เดี๋ยวนี้ สส บัด สส เมาแล้ว มันสิยิงในสภา แต่ว่าสภาอันนี้ ไอ้สภา อบต. เนี่ย แถวชัยภูมิก็เกิดขึ้นแล้ว
เออ เออ
มัน 10 กว่าปีก่อนนั่นน่ะ
โอ้ มันเป็น
บาดนี้ให้มันฮอดสภาใหญ่บาดเนี่ย
มันเป็นน่าสลดใจ
มันค่อยสิสมน้ำหน้ามัน
มันเป็นน่าสลดใจของประเทศไทย มีการเหลื่อมล้ำ มีการว่า เออ เพื่อว่าปกป้องพวกพ้องของตัวเอง อันนี้เนาะครับเนาะ อันนี้คลิปนี้ก็ของฝากไว้เด้อ ของเกษตรดงลานนะครับ